เนี่ย นะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรเลยนะครับนะ รถติดแก๊สเนี่ย นะครับรถติดแก๊สเนี่ยก็ไม่น่าที่จะเขาเรียกอะไร เอามาใช้ในการขนเด็กนักเรียนเลย นะครับนะผมถามคนขับรถที่นี่ก็ไม่มีใครใช้รถติดแก๊สเพราะมันมีโอกาสจะระเบิด ถ้าบรรทุกขน สินค้าระหว่างเมืองอะไรก็ไปอย่างแต่ก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันตรวจสอบสภาพอย่างสม่ำเสมอ นะ หน่วยงานขนส่งของญี่ปุ่นกับหน่วยงานขนส่งของเรานี่ก็ต่างกันนะครับขนส่งของเราก็มีข่าวลือว่ามีประเภทดำน้ำ นะครับบางคนก็ไม่ได้มีการตรวจสภาพ นะมีข่าวลือว่าจ่ายเงิน 1,500 ไม่รู้จริงหรือเปล่า นะผมคุยกับบริษัทประกันเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบริษัทรถยนต์อะไรพวกนี้ นะครับก็เล่าให้ฟังว่าบางครั้งเนี่ยมีข่าวลือทำนองนั้น แต่เป็นการขนส่งจังหวัดไหนอย่างไรเราไม่ขอพูดแล้วกันเขาบอกเรือดำน้ำ 1,500 นะครับจ่ายค่าดำน้ำก็คือหมายถึงว่าไม่ต้องไป ตรวจสภาพแบบนี้ก็มีด้วยหรือไม่ก็ฝากกรมการขนส่งทางบกไปตรวจสอบนะ ขนาดรถ จารกรรมมาจากประเทศอังกฤษคดีความที่ผมทำเนี่ย นะครับมีรถจารกรรมรถหรูนะ รถปอร์เช่รถ ลัมโบกินี่รถเบนซ์รถอะไรต่างๆรถหรูๆถูกขโมยจากประเทศอังกฤษมาเป็นร้อยๆคัน กรมการขนส่งทางบกก็ยัง นะไปออกเล่มจดทะเบียนให้เขา นะครับลูกความผมเนี่ยเป็นเจ้าของโชว์รูมเนี่ยซื้อรถมานะครับพอซื้อมาเสร็จปุ๊บอ้าวจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยอะไรด้วยนะครับขนส่งก็มีเล่มมีอะไรถูกต้องสุดท้ายโดนกรมสอบสวนคดีพิเศษ ยึดรถไปเรียบร้อยนะครับลูกความผมโดนฟ้อง ต้องจ่ายเงิน3 ล้านกว่าลูกความผมก็ต้องไปฟ้องคนอื่นต่อ นะครับนะเขาเรียกอะไรฟ้องคนที่ขายรถมาทั้งๆที่เป็นรถที่มีการจารกรรมไม่เชื่อไปถามสมศักดิ์เทพสุทินดู นะสมศักดิ์เทพสุทินก็ออกข่าวเรื่องนี้นะครับก็ผมก็ไม่เข้าใจว่ากรมการขนส่งทางบกเนี่ย ไปออก คู่มือจดทะเบียนรถยนต์ นะโดยอาศัยแบบนำเข้านะครับหรือเขาเรียกว่าใบเกิดรถเนี่ยแบบ32ได้อย่างไรนะครับ ก็ไปออกมาแล้วก็มาขายไปแล้วเสร็จแล้วก็มีคนโดนหลอกเยอะลูกความผมก็โดนไป3 ล้านกว่า อันนี้คือเรื่องจริงนะ ถ้าอะไรไม่ใช่เรื่องจริงนะช่วยสวนเลยนะฮะผมได้ให้ความรู้ตรงไปตรงมาเลย นะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับนะเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกอะไร เรื่องกรมการขนส่งทางบกเนี่ยนะครับต้องเข้มงวดหน่อยเรื่องการตรวจสภาพรถเนี่ยอย่าให้มันมีข่าวลือว่าใช้เงินแล้วสามารถผ่านได้ นะเป็นข่าวลือนะผมไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงหรอกเพราะเชื่อไปเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องผม ดังนั้นก็ฝากดูนะว่าขนส่งจังหวัดแต่ละอย่างเนี่ย มันสามารถใช้เงินแทนการตรวจจริงได้หรือเปล่านะถ้าใช้เงินไม่ได้แล้วมันผ่านมาได้ยังไงนะครับอย่างรถแก๊สรถอะไรต่างๆสภาพ นะครับอย่างรถนักเรียนเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ย นะรถประเภทนี้น่าจะห้ามนะการดัดแปลงสภาพรถเนี่ยมันต้องดูว่าเอาไปใช้อะไรไงต้องมีการ นะครับทั้งตรวจทั้งติดตามอะไรต่างๆอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญ นะ นะครับ ตื่นเช้าจังนะฮะไม่เช้าครับนี่จะอันนี้8 โมงกว่านะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะเร็วกว่าประเทศไทย2 ชั่วโมงนะครับ นี่คือให้ความรู้นะครับว่าใครที่ดูแลกระทรวงคมนาคมดูแลกรมขนส่งทางบกเนี่ยไปดูซิ คนอย่างอธิบดีเนี่ยควรจะต้องอยู่ในตำแหน่งต่อไปไหมขนส่งจังหวัดต่างๆที่ได้มีการตรวจสภาพรถนักเรียนคันนี้ มันปล่อยผ่านมาได้ไงหรือว่ามีการตรวจสภาพจริงหรือเปล่ามีการรับเงินรับทองไหมนะครับถ้าดูแล้วมันต้องรับผิดชอบเนี่ยก็ควรจะเด้งย้ายหรือลงโทษทางวินัยหรือไม่อย่างไรถ้ามีพยานหลักฐานว่าปล่อยปละละเลยหรือรับเงินรับทองเนี่ยควรจะดำเนินการตามกฎหมายหรือไม่ อันนี้กับพี่เดก็ฝากนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนะคนขับรถเนี่ยเท่าที่ผมติดตามข่าวนะเพราะผมอยู่ญี่ปุ่นก็อาจจะดูไม่เต็มที่นะครับ นะสังเกตนะครับพอเกิดอุบัติเหตุเสียงดังปัง นะครับซึ่งดังปังนี่ไม่รู้เกิดจากอะไรนะคนขับตอนแรกกระบอกล้อซ้ายแตกต่อมาเขาบอกว่ากระบอกลมแตก คือตอนนี้ยังไม่แน่ชัดว่ารถที่มันเสียหลักเกิดจากอะไร ท่านผู้บัญชาการท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตติรัตน์เนี่ยท่านบอกว่าคนขับให้การทำนองว่ามีเสียงดังจากใต้ท้องรถซึ่งไม่รู้มันเกิดจากอะไร เดี๋ยวก็ต้องรอเขาเรียกอะไร กองพิสูจน์หลักฐานก่อน นะครับคราวนี้โดยทั่วไปถ้ามันมีเสียงดังเนี่ยมันก็ต้องจอด นะครับจอดดูนะครับแล้วก็หาทางแก้ไขเด็กนักเรียนก็ไม่ต้องเสียชีวิตครูก็ไม่ต้องเสียชีวิตแต่ไม่ทำเนี่ยพฤติกรรมเนี่ยร้ายแรงมาก คราวนี้พอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บกระโดดหนี นะครับกระโดดหนีแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปหาเขาเรียกอะไร ไปหาอุปกรณ์ดับไฟมาช่วยถังดับเพลิงพอดูแล้วดับไม่ไหวแทนที่จะช่วยเด็กต่อกลับหลบหนี ทิ้งเด็กไว้ในที่เกิดเหตุโดยเล็งเห็นผลว่าเด็กเนี่ยอาจจะต้องถึงแก่ความตายอย่างแน่นอนพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยเคยมีคำพิพากษาของศาลฎีกานะ ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กันไปแล้วเกิดอุบัติเหตุล้มข้างทางแล้วปล่อยทิ้งไว้ 4-5 วันนึงไง อันนั้นศาลฎีกานะครับพิพากษาว่าการกระทำดังกล่าวมีความผิดฐานพยายามฆ่า นะครับเพราะว่ามีคนมาช่วยนะฮะโดยศาลฎีกาบอกว่าเล็งเห็นผลได้เลยทิ้งผู้บาดเจ็บไว้ข้างทางเนี่ยอาจถึงแก่ความตายได้ อาจถึงแก่ความตายได้นะครับนะฮะอาจถึงแก่ความตายได้อันนี้ก็ น่าจะมาเทียบเคียงกับคดีนี้ได้เพราะมีคำพิพากษาฎีกาในอดีต ทิ้งผู้บาดเจ็บไว้ที่เกิดเหตุ โดยเล็งเห็นว่าอาจถึงแก่ความตายได้เพราะเขาได้รับ บาดเจ็บอย่างเงี้ยเราทิ้งนักเรียนไว้เนี่ยประมาณเท่าไหร่20-30 คนเนี่ยครูเคลอเนี่ยรถไฟไหม้ประตูฉุกเฉินเปิดไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเปิดไม่ได้ค้อนในรถที่จะทำลายกระจกก็ไม่ได้ นะครับทิ้งไว้เนี่ยย่อมเล็งเห็นผลได้อย่างแน่นอนว่าเขาต้องตายดังนั้นการกระทำพวกนี้ ส่วนตัวผมนะฝากไปยังรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพี่ต่ายนะครับลองพิจารณาที่ว่าแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาได้ไหมโดยเล็งเห็นผลเหมือนการสังหารหมู่ นะคุณทิ้งรถไว้เนี่ยรถก็เปิดไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อุปกรณ์ก็ไม่มีไฟไหม้เลยแต่คุณแทนที่จะช่วยหาทางทุบรถทุบกระจกอะไรคุณไม่ได้ทำเลยคุณทิ้งไปเลย พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเล็งเห็นผลนะซึ่งมีโทษประหารชีวิต นะครับเทียบเคียงกับคำพิพากษาที่ผ่านมา อันนี้ก็ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปดูแลด้วยนะครับ นะเพราะว่าควรจะแจ้งข้อหาเพิ่มหรือไม่อันนี้เป็นความเห็นจากพี่เดนะครับในฐานะที่ เป็นเนติบัณฑิตคนหนึ่งนะครับนะก็เรียนให้ทราบนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจนะเห็นบอกมีสส พรรคการเมืองพรรคหนึ่งไปกดขำเรื่องคนตายเนี่ย นะครับไม่รู้พรรคไหนก็ไม่รู้นะการไปกดขำเรื่องคนตายนี่ถือว่าเป็นคนที่นะครับเรียกอะไรเป็นคนที่เขาเรียกอะไรวะ เป็นคนที่ไม่มีคุณธรรมเลยไม่สมควรเป็นสสนะไอ้คนเนี้ย นะไม่รู้ว่าพรรคการเมืองพรรคไหนนะแย่มากอะไม่ว่าพรรคไหนนะไม่ว่าฝ่ายค้านรัฐบาลผมถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องเป็นการกระทำที่ไร้คุณธรรมเป็นการกระทำที่ไม่รู้จักกาลเทศะเห็นคุณสรยุทธ์พูด นะครับเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับว่าคนเขาตายเขาเศร้านะเราจะไปกดขำนะวันหนึ่งพ่อมึงตายนะเขาไปกดขำมันจะรู้สึกยังไงถ้าพ่อมึงตายนะมีคนไปกดขำพ่อผมตายนะมีคนก็ไปกดขำเนี่ย นะจะรู้สึกยังไงถ้าพ่อมึงตายนะครับแล้วก็มีคนไปกดขำ นะครับบางคนบอกบางทีกดผิดนะกดผิดก็ต้องออกมาขอโทษครับ นะเรื่องพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับกดผิดก็ขอโทษไม่เป็นไรครับ นะครับนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าพรรคไหนนะผมไม่เกี่ยวนะผมถือว่าแต่ผมถือว่าเป็นการกระทำเฉพาะตัวนะ เป็นสันดานเฉพาะตัว นะครับแล้วก็ฝากสั้นๆนะถ้าเกิดพ่อมึงตายแล้วมีคนไปกดขำเนี่ย คุณจะรู้สึกอย่างไรนะฝากไปแค่นี้ ก็ไม่อยากจะด่าเยอะเพราะว่าอะไรคนบางคนนี่แม่งไร้ค่าไร้ราคาเป็นสันดานส่วน บุคคลนะครับนะ นะครับนะเอาเฉพาะเป็นเรื่องรายบุคคลนะทุกคนนะแต่พรรคเนี่ยแม่งก็มีทั้งคนดีคนชั่วคนเลวมีหมดอะทุกพรรคอะ พรรคเพื่อไทยกับคนเก่งๆก็เยอะเพื่อนผมเป็นสสหลายคนเก่งๆก็เยอะ นะคนนะพรรคประชาชนอะไรเหมือนกันทุกพรรคอะแม่งมีทั้งคนดีคนเลว ในทุกพรรคการเมืองนะเป็นสันดานนะครับนะครับถ้ากดผิดก็แล้วไปก็ต้องออกมาขอโทษที่เป็นข่าวเนี่ย